สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านสำหรับวันนี้นะคะพี่นี่ก็ไปได้ไม้มงคล ว่านมงคลมานะคะวันนี้ก็จะมาปลูก ว่านมงคลอันนี้เราเรียกว่าเศรษฐีก้านทองเป็นไม้มงคลนะคะที่ มีความเชื่อที่ดีมาตั้งแต่โบราณนะคะเศรษฐีก้านทองความเชื่อ ช่วยเสริมเมตตาค้าขายช่วยเสริมโชคลาภนะคะ ก้านทองแบบนี้ก็จะช่วยเรียกเงินทองโชคลาภมาให้กับ ผู้ปลูก นะคะผู้ที่ทำการค้าการขายก็ให้ตั้งเอาไว้ที่หน้าร้านค้าหน้ากิจการต่างๆก็จะการค้าเจริญรุ่งเรืองเศรษฐีก้านทองนะคะชอบดินร่วน ที่มีอินทรีย์วัตถุ ดินใบก้ามปูนะคะดินใบไม้ผุใช้ได้นะคะให้ระบายน้ำได้ดีส่วนน้ำตัวนี้เขาจะชอบน้ำปานกลางนะคะ ปานกลางก็คือชอบมีความชื้นแต่ไม่ชอบแฉะ ให้ระบายน้ำได้ดีใน1สัปดาห์นะคะก็ การให้น้ำก็ประมาณ 2-3 ครั้งแบบชุ่มๆนะคะการให้น้ำเศรษฐีก้านทองนะคะก็วางไว้ตรงที่ร่ม แสงลำไรนะคะ วันนี้มาปลูกกันนะคะลักษณะแบบนี้ไปได้มานะคะ คุณยายก็ให้มาวันนี้พี่นี่ก็จะมาปลูกสังเกตดูรากนะคะรากเขาเยอะแยะมากมายเยอะเกินไปตัวนี้ก่อนที่เราจะปลูกเราก็ตัดแต่งรากนะคะที่ แบบนี้นะคะรากดำๆรากที่ดูแก่ๆโทรมๆตัดออกไปก็ให้เหลือราก ที่มีความสมบูรณ์แบบนี้นะคะรากแบบนี้เราเหลือไว้ได้ส่วนรากที่แก่ๆให้เพื่อนๆตัดออกไปนะคะแล้วทำการปลูกใหม่ก็มาดูวิธีการกันเลยนะคะ ดินที่ใช้ปลูกวันนี้นะคะตัวนี้ใช้ได้2แบบนะคะ อันนี้เป็นดินใบไม้หมัก ใช้ได้เลยเหมือนกันนะคะใครมีแบบนี้ก็ใช้แบบนี้ได้เลยนะคะเป็นดินใบไม้หมักสามารถใช้ได้หรือใครมีตัว มะพร้าวสับขุยมะพร้าว แกลบนะคะแกลบเก่าตัวนี้ก็ใช้ได้อีกเหมือนกันนะคะอันนี้คืออีกหนึ่งสูตรส่วนตัวนั้นก็เป็นสูตรบ้านๆก็สามารถปลูกได้ความโปร่งของเขาก็จะมีตัวใบไม้ผุอันนี้ นะคะตัวนี้ก็คือช่วยมีอินทรีย์วัตถุด้วยมีความโปร่งระบายน้ำได้ดีด้วยสามารถใช้ได้นะคะใครมีแบบไหนใช้แบบนั้นนะคะอาจจะเป็นมะพร้าวสับขุยมะพร้าว แกลบนะคะแล้วเราก็จะใส่มูลไส้เดือนนะคะเป็นธาตุอาหารให้เขาก็ได้นะคะ วันนี้มาดู2สูตรเลยนะคะสูตรดินปลูก ลักษณะรากแบบนี้ตัดออกได้เลยนะคะตัดออกไป เนี่ยแบบนี้ก็คือรากเขาแก่แล้วล่ะนะคะให้เขาสร้างรากใหม่ตัดออกแล้วเขาสามารถสร้างรากใหม่นะคะ ตัวนี้เขาจะมี2ต้น 2ต้นติดกันใช้มีดคมๆเฉือนแกะออกมา เป็นการ ขยายพันธุ์ไปด้วยนะคะมีดคมๆเฉือน เนี่ยเขาก็จะมีรากติด เสร็จแล้วเดี๋ยวเรานำปูนแดงมาป้ายนะคะ แบบนี้ ดึงออกให้หมด นะคะ กาบที่แห้งๆกาบที่ดำๆเปื่อยๆ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเกิดเชื้อราให้เพื่อนๆดึงออกให้หมดเลยนะคะ เนี่ยดึงออกให้หมด เดี๋ยวเรานำปูนแดงมาป้ายทาฆ่าเชื้อ ปูนแดงนะคะตัวนี้ ทาแผลทุกครั้งที่เราตัด กิ่งตัดยอด แยกนะคะ ทาแบบนี้นะคะ ก็ทิ้งเอาไว้นะคะพอปูนหมาดๆเราก็ค่อยมาปลูก สูตรนี้นะคะก็คลุกเคล้าขุยมะพร้าว แกลบเกามะพร้าวสับเข้าด้วยกันนะคะและเราก็จะมีตัวนี้มูลไส้เดือนผสมเข้าไปด้วยนะคะ ใครจะใส่ผสมในดินหรือจะใส่โรยด้านบนก็ได้เหมือนกันนะคะ เอาที่สะดวกเพิ่มธาตุอาหารให้เขาตัวนี้ เสร็จแล้วตัวนี้ ใช้มะพร้าวสับ รองไปที่ก้นกระถางนะคะ แล้วนำต้นเศรษฐีก้านทอง วางลงไปนะคะจัดราก จัดระเบียบรากแล้วก็นำดินส่วนผสมเมื่อกี้ ใส่ลงไปค่ะ แล้วตัวนี้ เป็นปุ๋ยละลายช้าออสโมโคสสูตร 13 13 ใส่ลงไปประมาณสัก 1 ช้อนชารอบกระถางแบบนี้นะคะ ใส่รอบๆใครจะใส่ก้นกระถางก็ได้นะคะตัวนี้หรือจะใส่แบบที่พี่นิดใส่ด้านบนอันนี้ก็ได้เหมือนกันจะลองที่ก้นกระถาง ก็ได้อีกเหมือนกันแล้วก็ใส่ดินลงไปแค่นี้เองนะคะเป็นการปลูกเศรษฐีก้านทอง ทีนี้ก็รดน้ำน้องให้ชุ่มๆนะคะ ในน้ำที่รด ตัวนี้พี่นิดจะใช้ประจำเลยนะคะก็คือเครื่องดื่มชูกำลัง นะคะในน้ำ2 ลิตรก็ใส่ลงไปประมาณนี้ไม่ถึงครึ่งฝานะคะน้ำตัวนี้2 ลิตรประมาณ2 ลิตรใส่ลงไป อันนี้ทำให้ต้นไม้ฟื้นตัวได้เร็วไม้มงคลฟื้นตัวเร็ว นะคะแล้วก็ช่วยบำรุง ราก ก้านใบต้นนะคะอันนี้ก็เป็นสูตรบำรุง ใส่ เครื่องดื่มชูกำลังลดลงไปให้ชุ่มๆแบบนี้แล้วนำไปวางไว้ตรงที่ร่มๆ แสงลำไรนะคะ อันนี้เป็นสูตรแรกสูตรที่ใช้มะพร้าวสับ ขุยมะพร้าวหลังจากนี้ไปช่วงนี้ให้รดน้ำทุกวันนะคะจะช่วงเช้าหรือช่วงเย็นได้รดน้ำทุกวันเพราะว่าอากาศแห้งนะคะถ้า ในหน้า ฝนก็ให้ดูอีกครั้งหนึ่งความชื้นนะคะอันนั้นก็อาจจะลดวันเว้นวันได้แต่ช่วงนี้ให้รดทุกวันนะคะ เสร็จแล้วสำหรับต้นนี้น้องยังเล็กอยู่ก็ให้ใช้กระถาง6 นิ้วนะคะกระถาง6 นิ้วก็จะพอดีก็จะใช้ดินสูตรนี้นะคะเป็นดินหมักใบไม้ อันนี้ก็ใช้ใบไม้หยาบๆลองไปที่ก้นกระถางก่อนนะคะ ประมาณนี้ ใช้ใบไม้หยาบๆลองไปที่ก้นกระถางเสร็จแล้วตัวนี้ เราจะใช้ปุ๋ยออสโมโคสนี่แหละนะคะแต่ว่า จะลองไปที่ก้นนะคะก้นกระถางประมาณนี้ เพราะว่าตัวนี้ น้องมีรากแล้วสามารถ ดึงธาตุอาหารจากปุ๋ยมาใช้ได้เลยนะคะก็ให้ลองไปที่ก้นกระถางได้ ค่อยๆวางลงไปนะคะค่อยๆวางลงไปแล้วจัดราก เติมดินลงไปนะคะตัวนี้ค่อยๆวางลงไปนะคะ เป็นดินหมักใบไม้ตัวนี้เขาก็ชอบอยู่เหมือนกันนะคะ ดินที่มีอินทรีย์วัตถุ ก็เดี๋ยวมาอัปเดตให้ได้รับชมนะคะว่าเขาจะแตกต่างกันไหมระหว่าง ดินหมักใบไม้กับมะพร้าวสับค่อยๆกดด้านข้างนะคะ เสร็จแล้วก็รดน้ำให้ชุ่ม รดน้ำลงไปค่ะ เหมือนเดิมนะคะ น้ำที่เรารดก็ใส่เครื่องดื่มไปแล้วตัวนี้ เรียบร้อยรดน้ำชุ่มๆนำไปวางไว้ตรงที่แสงรำไรนะคะ ก็วันนี้เสร็จเรียบร้อยการปลูก เศรษฐีก้านทองนะคะ ทั้งสูตรดินทั้งสองสูตรใช้ได้เหมือนกัน หากใครไปซื้อดินมาจากท้องตลาดดินหมักใบก้ามปูก็สามารถใช้ได้เลยนะคะ มีมูลไส้เดือนก็ใส่ผสมเข้าไป แล้วก็เติมปุ๋ยออสโมโคสเข้าไปแค่นี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ประมาณ3 สัปดาห์น้องก็จะสดใสขึ้นนะคะ สำหรับวันนี้ก็คงจะลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ